ลวกผักพี่น้องเอ้ย ใส่หมู ลวกผักคือเก่าเนาะ <laughs> อะไร
คิดถึงเลยเนาะ
เอ้ามันคืออันเก่าเด้ อันนี้ติ๊บเขาอันนี้
เออรู้อยู่แต่ใด
มาแกะก่อนเด้อ มามามาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กับเมนูเฮามี ปลาโต หนังเค็มพี่น้องเอ้ย หนังเค็มหรือว่าหนัง
เก่งไหม ถูก
ปอ แบบใกล้เคียงคืออย่างใช่เนาะ
อย่างพาราจังเนาะ
ข่อยลองก่อนได้บ่นี่
ก็สิเป็นหยังกินก็ได้แล้วว่าเขียวหักเด้อ
ว่าอะไรกันเนาะ
เอ้าน่ะเก่งครับ
หนังเค็มพี่น้องเอ้ยเนาะ
เป็นตัวแซ่บดีเนาะเจ้า
อุตส่าห์นอนก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่แม่นเนาะโอ้ยเอาผิดเลย <laughs> ผู้ชายกินข้าวก่อนเนาะ
ก็เลยใส่เนาะ
<laughs> อะไรผู้เพิ่นเบิ่งคลิปอยู่ตรงไหนตรงหน้าเพิ่นเกี่ยวข้าวอยู่บ่แห้งเนาะ นี่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยว่าจะไปเนาะบ่ได้เนาะ
โต นี่พี่น้องเอ้ย พอดีมาแต่ บ้านน้องตุ๊กพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยมาแวะกินข้าว อยู่ นาทรายเนาะ โต มีหยังกินแหน่เด้มื้อนี้เบิ่งก่อนเมนูเด็ดเฮามื้อนี้พี่น้องเอ้ย อ๋อโต พิเศษดีๆอันนี้ อ๋อสบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดี เบิดสุขูสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะ มี ลวกผักพี่น้องเอ้ย ใส่หมู ลวกผักคือเก่าเนาะ <laughs> อะไร
คิดถึงเลยเนาะ
เอ้ามันคืออันเก่าเด้ อันนี้ติ๊บเขาอันนี้
เออรู้อยู่แต่ใด
มาแกะก่อนเด้อ
อยู่เขาแห้งนะเบิ่ง
เขาแห้งและชันเลย มือคนชันลงนะ
อืม
<laughs> บูดเดี๋ยวไปแจ็คแล้วเนาะ
มาแล้ว
มันห่อนได้ มาแต่บ้านน้องตุ๊กแล้วก็ จักว่าจักสิไปทางไหนต่อพี่น้องยังคิดบ่ได้อยู่ตอนนี้เนาะ ว่าสิไปบ้านแม่ลูกห้ากะ มื้อนี้ก็คือสิบ่ทันแล้วเด้อมื้อนี้เนาะมันเวลามันก็
ถอกเสื้อผ้าบ่ยังมาจำเงี้ย
ฮะ
ถอกเสื้อผ้าขาว
เนาะ มันก็ โอ้ได้อยู่ได้อยู่
ได้บ่
โอ้จินตนาการก่อนได้นี่ พี่น้องเอ้ย มามามาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กับเมนูเฮามี ปลาตัว หนังเค็มพี่น้องเอ้ย หนังเค็มหรือว่าหนัง
เข่งไหน ถูก
ปอ แบบใกล้เคียงคือยางใช่เนาะ
อย่างพลาจังเนาะ
ขอยลองก่อนได้บ่นี่
กะสิเป็นหยังกินก็ได้แล้วว่าเขียวหักเด้อ
ว่าอะไรกันเนาะ
เอาน่ะเข่งครับ
หนังเค็มพี่น้องเอ้ยเนาะ
เกือแซ่บดีเนาะเจ้า จะว่าเฮ็ดคลิปไปกินข้าวเสพโคบยักเนาะ
ได้บ่ ตั้งกล้องมาเนี่ย
กล้องบ่
ตั้งกล้องเนี่ย
ข้างหน้าเนาะ
ข้างหน้าก็ พี่น้องเอ้ย ทับเข่ากับแบบ นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะแต่มือก็ได้ อย่างหนังเข้มหมดเจ้าแขวไว้ มา เป็นไง
เนาะ เรื่องวัดวัด กินหอยเพิ่นว่า กินหอยเขาย่างกินนางเขาเบิดได้เพิ่นว่า
ฮะ
กินหอยเขาย่างกินนางเขาเบิด
กินหอยเขาย่างบ่
กินนางเขาเบิด
กินนางเขาเบิด
สบายดีพี่น้อง
โดย
เนาะสบายดี
เขาคือเก่าเนาะ
เพราะว่า กินหอยเนี่ยจิ้มกินจิ้มกินเด้บ่ได้ใช้ข้าวบัดนี้ บัดกินนางบัดย่ำนี่ได้ก็บ่เบิดจักเทื่อจกข้าวใส่เลย
แม่นบ่
เอ้าแน่นอนเด้
ลองดูซะ จิ้มหนึ่งบ่ได้เหมือนกัน
<laughs> จิ้มใหญ่ทั้งหมดนี้ <laughs> อันไหนคือจิ้มน้อยกว่านี้ว่านี่
เฮาเนาะว่านี่แบบ มันบ่ได้ถึกช่วงจังว่าแบบ พอจิตกับมาว่านี่พ้อกันเด้ ได้กินข้าว นำกัน
ผักบ่
ผักตัวนี้ ลวกผักนำแน่พี่น้องเอ้ย ถ้าจะกินหยังแต่ละมื้อก็ได้ เลยเอาแบบนี้แหละแบบเมนูแบบนี้แหละ ง่ายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
ได้ไหม
ได้เว้ย
ลำบากวะ
เขาแล้วเราจะพูดว่าจะไปทางไหนต่อไป มันไม่ต้องห่างสะพานขาดอีกแล้ว
ใช่ว่าหมองขัวตัวที่ สถานสตอรี่ยังเนาะ
นั่นแหละ
มันนั่งกั้นใจอยู่ได้มื้อน่ะยันขามาบ่ได้ หยาบเพิ่น
มันต้องหย่ำ จนเลือด
ผ้าซับๆๆเนาะ
ตอนมันยังห้อนเจ้าต้อง พับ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 
ผ้า พักไว้เนาะ
หนังกรอบดิ มาเด้อพี่น้องเรากินข้าวเจอน้ำกันเนาะ เราจะไปถามเรื่องดิน นั่นคือผมโทรมาหาเขาเลยเนาะ
จะมีโทรศัพท์บ่มีบ่
มันมีอยู่ เราไปเติมเงินมาอย่างเงี้ย บ้านมาสวนก็ไม่ได้ไปพี่น้องไม่ครับ ออกมาแต่ หาน้องตุ๊กอะ เที่ยงไงเนาะ
แม่
ว่าคิดว่าเห็นไปมั้ยนี่
คือเห็นเพิ่นว่าสะพานขาดว่าซั่นเนาะ
ทางขาดนะ พักอันนี้จะพักอย่างนั้น
พักกัน ผักกาดขาว อยู่อันเพิ่นเอิ้นผักซู กาดขาวเนาะเห็นบ่
ชู
ผักซูนี่กะหล่ำปีเนาะ กะหล่ำเนาะผักซูเนาะ
มา ต่อเลย แต่ว่า เขาจะว่าบริษัทก็ซื้อเขาเนาะ เขาเตรียมมาแต่เฮือนที่ยังไงเนาะ เขาจะว่าบริษัทก็ซื้อหนูก็ซื้อไว้อยู่หลังเกมก็ซื้อไว้อยู่ ผักก็ซื้ออยู่
แต่ว่าเราก็ซื้อเตรียมเฮ็ดมาในเฮือนมาเด้
แต่ว่าเขาไปซื้อห้างกินนะ
โอเค
เดี๋ยวเขาเตรียมมาแต่เฮือนมานี่เนาะ มันก็เราจะได้ประหยัดไปอีกพี่น้องเลย เข้าเอง มาแต่เฮือน มาเมื่อเรา แต่ว่าเวลาเรากินข้าวหิวข้าวแห้งเรากินโดดจืดนะ
น้ำตัวเลี้ยงวนอย่างเข้มว่ะ เขาบ่ได้ก็
แต่ว่าถ้าข่อยกินอย่างเข้มก็แล้ว เฮ้ยข่อยกินผักกินนี่ก่อนกินจะง่ายก่อน
เนาะ ข่อยยังบ่อยู่อ่ะ
มันดีก่อนสิ
เขาบ่ได้ปั้นยังบ่
จะเป็นบ้าแล้วกินนางเขาย่าง
ข่อยเขายังกินนางเขาเบิด
ของเพิ่นดีแล้ว ผักอันนี้มัน ใบแก้มันอะไรบ่เสีย
จะบ่ได้อันปอกออกมา
บ่เอาไปเลยนะ
อืม
เสียดายดิ
แพงบ่ ถ้าคือว่าออร์แกนิกไปจักเนาะ
เอาไป มันก็เป็นจุดๆเนาะ นะตัวมันมาใบแรกมันได้
อืม
เอาเลยได้นะเอาไปเลยได้นะ
จนถึงหมดเลย
หนึ่งไปเลย
อืม
ก็ได้อยู่
หากินตัวนี้นะตัวกลางขาเนี่ย
ตัวขาวมันเนาะ
อืม
เสียดายดิ ไปตำแจ่วคือใช่เหมือนเนาะ
ช่างว่าเด้อ แม่นเจ้าตำบ่
เอา
พอแยกไว้แล้วพริก ที่ว่าสิใส่ถ้วยมาแล้วเดี๋ยวมันเหี่ยนี่ใส่กระปุกมา
กินนี่ก่อน นางเอาไว้กินเด็ด
นำไปทางเนาะ
ตัวใหญ่เนาะเนาะ
เที่ยวไหนอะ อืมงามตัวนี้
ความบอก
อืม
คนบ่ตกหลายมื้อเลยเนาะ ล้างรถได้มั้ย
ที่ตุ่มเต็มอยู่
ว้าวก็ล้างรถบ่ตก
ส่วนหลายเจ้าล่างรถเดี๋ยวฝนตกนะ
พอล้างเลยเนาะกระบะปูนมันเกี่ยวเขา มันจะโจ้ห้ามเบิดแล้ว
เออ
ไปเกี่ยวเขาแล้ววันจันทร์ละ
แต่ย่างว่า
เห็นว่าเราอยู่นั่นนะไปเกี่ยวเขา ให้พ้นรุดว่ะ
ให้ก็ยุดีอะฝนตกเลย
เนาะ
อืม
ตั้งแต่มือไปเว้ย
แม่ ให้กับฝนตก
ไปก็เอ้ย
อันนี้ไปเกี่ยวข้าวไปเห็นให้ฝนตกมัน
บ่
บ่มีหรอกเนาะ
คือกลัวว่าซื้อว่าส่วนอะ จะว่าเราเห็นได้เราจังเนาะ
เมื่อนั้นเราขึ้นเป็นโค้งกับเราเนี่ยมันน่ะเนาะ ยังบ่หลายแต่ว่าเราขึ้นราคาอะไรเนี่ย เราเห็นว่าอยู่ไอ้สวนน่ะ
มันบอกให้ไว้
แม่
ถ้าบอกกล้าตัดสินใจเอง
อืม มันผิดเด้
โอ้ลมหนาวออกเลยวันนี้เนาะโอ้ย เย็นจ่อยๆแล้ว
ซุปก็เริ่มแตะเริ่มหยังแล้วเนาะผิวแห้งแล้วบัดเนาะ
อย่าเข้มแน่เลยเนาะ
หือ
ไข่หมูแล้ว
มันแจ่วบ่จักเค็ม
ไข่หมู กินดูกินข้าวเขาใช่ไหม เจ้าเป็นว่าดูผักลูกมีเนาะ
<laughs> กินดีที่ว่า
มือไหนจะได้ขึ้นไปอยู่
ไม่ใช่
ไป
หาสวนบ่
หา บ้านมาสวนนะ
เพิ่นแปลงแล้วล่ะบ่ทาง ขัวว่าขัวหัก
อาจจะได้ไว้อยู่เพราะมันเป็นครัวเล็กเลย
อืมแต่มันเป็นปูนเป็นดินเนาะ
มันอาจจะได้ไว้อยู่ เพื่อสอบไว้อยู่ได้แต่นั้นนะ เป็นทางแบบว่ารถใหญ่ไป
มันเที่ยวตลอดเนาะ
สาเหตุที่มันรุบนะ เพิ่นแก้รถไถเนี่ยรถไถง่ายได้กับรถเก้เข้าเลย
อืมมันหนักเนาะ
ช่วงนี้นะยังรุบอ่ะ
มันเป็นบุกเกี่ยวข้าวเด้ช่วงนี้
เมื่อว่าใส่มากับขึ้นมาก็ยังเห็นรุบอยู่ ก็จะเป็นครัวตอนนั้นไปยังไง อาจจะไปเบิ่ง มื้อน่ะเราจะไป ถามเรื่องดิน ไม่ห้างลูกหาและ ถามเมืองคุ้มราคาให้มันชัดเจนก่อนพี่น้องเลย
อืม
แต่ว่าไปเมื่อนั้นน่ะยังบ่ชัดเจน แค่ได้แต่ไปเบิ่งซื่อ
เพราะมันค่ำมื้อนั้นเนาะ
ๆ
เรายังบ่ได้ถามเจ้าของดิน
กับดินตัว 6 ล้านน่ะ มันแคบโพด มันบ่โล่งมันแบบว่า แคบโพดนะ
แล้วก็มันมีเรือนก็จริงอยู่แต่มันแคบเนาะ
เนาะ
มันแคบแล้วก็ มันแบบมันบ่ค่อยอำนวยปานใด
พอเราขายน้ำก๊อกได้เลยโอเคอยู่
<laughs> มันสิเป็นของเราเองเลยเนาะ
ติดตามกันไปเบิ่งเพื่อว่าสิ หา จังไดเนาะ จะมีทางผู้ใหญ่เพิ่นอยากซอยอันใด เมื่อยข้างกระไตครับ
<laughs> หยำหนูแล้ว <laughs> หยำคือบ่ได้จักเทื่อ <laughs> เจ็บบ่ได้กำแต่นี่ หยำเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็เจ็บ
ไอ้อย่างไปเรื่อยอ่ะ เอาดู อันนี้อิ่มข้าวก่อนด้วย โอ้ย
กินหน่อยก็ย่างกินหนังก็เบิดเว้าได้แม่นแล้ว ยำหนังบ่จักเทื่อข้าวใส่เลยบัด
มันน้ำมันไหลอ่ะ
ตีมาสามตอกหนึ่ง เจ็บเลยปวดกรามเบิด
เหมือนข้าวกระต่ายเลย
<laughs>
มันคืออย่างเนาะ
จะบ่อยากว่าได้จังเนาะ
ว่าเนาะ
เราเคยมีออกข่าวว่ามันเป็นของปลอมก็มีเด้
นางเนี่ย
เนี่ย
ว้า
แต่ไข่ปลอมก็ยังมีเขาเจ้าเฮ็ด
ไข่ปลอมก็มีจิ
ไข่ปลอมก็มี
อะไรจะเฮ็ดเนาะคนเอาอยู่แหละ ไข่ปลอมนางปลอมบ่วะโอ้
ชิ้นปลอมก็มีว่ะ
<laughs> เอามานั่งอยู่บ่ซะ
มันจอว่า
หาบ่ทำว่านี่บ่ได้ ว่านี่อยู่แห้งอีว่านี่บ่ชัน
นี่ก็ข่าวแต่ที่บ่ติดติบ่
ช่วงนี้ก็ไปกันสองคนพี่น้องเอ้ย วันที่แล้วก็ไปแต่ลาว ไปเวียกลาว บ่ต้ามาเวียกก็ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำมันก็ไม่ไปนำกันช่วง
อืม
เวียกไปเวียกลาวพี่น้องเอ้ยเนาะ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำมันก็ยังนา โอ้นี่คือกันได้เวียกอยู่มันก็นั่นเนี่ย เต็มคือกันเลย งานอ่ะ
กันงานหวน
แต่ว่าเราก็แบ่งกันสินะแบ่งเวียกกันไป
ก็มาเบียกพี่แน่เนาะ
อ๋อตัวแข็งดีบ่สิ
ก็หากินตัวอ่อนได้ หากินตัวอ่อนนี่ก่อนอันนี้ก่อน
อ่อนแห้งดีตัวนี้
อ่อน ยังมันยังบดอยู่
เอาไว้ยำเล่นเลย ยำไปเรื่อยๆนะไม่
<laughs>
ได้ง่วงนอน
มันยังอยากนอนบ่ ใส่ยังบ่แพ้ลูก ทำเด้อ
อยู่ไหม อยู่ไหมแท้
โอ้ ถือว่าเบื่อฮะ
ข้าวกำลังแป้งละเอียดนั่นกะ
ไปเลยเดียว
<laughs> กินซอยกันเบิดก่อน
ยอมยอมยอม
ท้องแตกดีกว่าอาหารเดือย
<laughs>
อืม
คุณคนให้มันเนาะ
โอ้ยมันหนาวเยอะ
แม่นบ่
อากาศลมหนาว อากาศลมหนาวนี่มัน เฮ็ดให้คนเป็นไข้
อืม
หนาวง่าย อืม โอ้เนาะ
สิ่ง <laughs> เออ
เนาะ เป็นนักเรียนแต่ว่าเราขี่รถซิ่ง กำลังหารถโอ้ยเนาะ
กำลังปวดนะ
เป็นนักเรียนได้กี่เนี่ย
นักเรียนบ่
นักเรียนไหน
อืม
ขี่รถซิ่งมาสั่น อ้าวจอ แซ่บเฉยเลย
เรียนจอบ่
ให้จอกินน้ำ ให้น้ำดินนะก็อย่างเบิดนี่ตัวนี้มันบ่ได้เลยตัวนี้
บูดบ่
คันบูดแท้
อิ่มเลยให้กินน้ำเนาะ
คันบูดแท้กูว่า
อืม <coughs> โอ้เนาะ
คอมเมนต์ก็ยังไม่ได้ตอบเลยพี่หน่อยเนาะ อ่านดูหายังไม่ได้ตอบ
FC มันเม่นมาบ่
<laughs> นะ มันหลายอยู่ ขอโทษขออภัยน้ำลายสอบเพิ่มมาคันกันเนาะ ให้แต่ผ่านแล้วยังไม่เงินบ่เนาะ
อืม
เป็นงานเลยเปล่า
เอาสิเข้าการงานนี่มันสิบ่ายโมงอะ
ก็อยู่ใกล้เนี่ยพี่น้องเนาะก็อยู่ใกล้หมองเก้าวัดนี่แหละ แซ่บดีบ่เสียไหม
ใช่บ่
ทำไมหิวข้าวแห้งบ้าจ้ะ
ต่ำเบะเบะบ่
แล้วเช้านี้กินกับนี่นะ ไปลวกผักกับ
จำนี่บ่
อ่ะเช้านี้กินแบบเดียวกันนะ
ใส่หมูบ่
ไข่หมูจ้ำแจ่ว ลวกผักอะไรกัน ตอนเที่ยงอะ
ยำล้างลิ้นมัน โอ้โหเงี้ยหู เนี่ยเนาะความเหนียว ความเหนียวหูไง
ไหนคือว่าอยากใช่ไหม
เอ้ยเดี๋ยว ถ้าบ่มีตัวนี้กินแต่จ้ำเจียวก็บ่แล้วนะ
แต่ยังอยากคือเขา
ไม่อยากให้เขา แข็งยากเนาะ
เอาจ้อ เอาจ้อน้ำเดือ
บ่ซ้ำมันยังให้ผู้เฒ่าเพิ่นเคี่ยวหมากแล้วเนาะ แก่นคูนบักอันแกงคนยังย่ำ ได้สบายเนาะ
โอ้มันยำกินเรื่อยแล้ว
อืม
ไปก็
เออ
ตัว กินหนังกินหนัง ข้าวเบิด
กินของเขายังกินนางขำเบิด
เรียกว่า หนังกับเบิดหนังกันยังคือกันบัดเนี่ย
ย่ำบ่ได้บ่
บ่ได้ยังเลยบ่ได้เบิดแต่ข้าวหนังกันยังบัดเนี่ย โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะ ฮ่าโธ่ ฮะ เฮ้ยซอย อืม
นางเขาเบิด
ก็แข็งดิ
เมื่อตอนมันฮ้อนต้องกินตอนฮ้อนฮ้อนเนาะ
กินมีว่าคอนเทนต์หรือว่าเกมแบบ หย่ำหนังแข่งกันนะ
อืมก็ยังอยากรีบก่อนนะ
หย่ำหนังแข่งกันไว้อยู่ไว้ก่อนเดี๋ยว
บ่ได้บ่ได้ยอมเลย
ไม่อื่นก่อนเลย
อืม
อืม
เอาตัวเลขกูนะ
อืม
อืม อืม
ไปพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวไปก่อน
โอ้ย
ขอตัวไปหย่ำหนังต่อก่อน <laughs> ข่าวอะไรน่าจะว่าจะกินหนังเด่นมาได้อ่ะ เนาะ
โดย
เอาพี่พลาดอะไรขอโทษขออภัยอะไรพี่น้องเนาะแต่วันนี้ยังบนนี้ก็ได้ถ่าย นี่แหละ กินข้าวกินน้ำให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
โดย
ไปมาทางใดก็ให้พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะ
โดย
เนี่ยพี่น้องเอา ลาไปก่อนแล้วพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแห้ง โดยสบายดีพี่น้องเอ้ย